สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 11-17 เมษายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์วันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ ก็ขอให้คุณเดินทางไปไหนมาไหนอย่าประมาทนะคะ อย่าใจร้อน แล้วก็มีการพบปะผู้ใหญ่นะคะ รดน้ำดำหัวต่างๆ ตามประเพณีของเราด้วยนะคะ ภาพรวมนะคะ สัปดาห์นี้ชาวเมษนะคะ อาจจะมีการ สานสัมพันธ์นะคะ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ การพบปะผู้ใหญ่ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงนะคะ หรือใครที่ห่างไกลก็มีเกณฑ์ติดต่อพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันมากขึ้น ภาพรวมนะคะ เรื่องของการทำงาน เรื่องของชีวิตสัปดาห์นี้ก็จะเด่นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ทำให้เกิดมิตรภาพที่ดี ความรู้สึกที่ดีกับสิ่งรอบตัวรอบข้างมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวเมษนะคะ จะหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ ปล่อยวาง สร้างความสุข สร้างความสบายใจให้ตัวเองนะคะ ใครที่ยังทำงานอยู่หรือต้องติดต่องานในสัปดาห์นี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดมิตรภาพ เกิดการแนะนำ เกิดคอนเน็กชันใหม่ๆนะคะ ทำให้คุณได้เชื่อมโยงได้รู้จักกับ เรื่องของเพื่อนร่วมงานใหม่ หรือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะใครที่มีปัญหาขัดแย้งก็จะมีเกณฑ์ที่ได้เจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าลดความขัดแย้งลงได้นะคะ เรื่องของการเงินเป็นความผูกพันนะคะ เรื่องของพันธะหุ้นส่วน ใครที่มีข้อตกลงกันไว้ก็มีเกณฑ์ได้รับผลกำไรกลับมา สัปดาห์นี้ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องของธุรกิจนะคะ ภาพรวมก็จะดึงดูดนะคะ เรื่องของการเงินให้เข้ามา มีลูกค้ามาใช้บริการมากขึ้นนะคะ หรือใครที่ทำงานประจำก็อาจจะมีรายได้เสริมอื่นๆ หรืออาจจะได้มาด้วยเสน่หานะคะ หรือว่า ญาติพี่น้องให้พ่อแม่ให้ก็ได้นะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วย สุขภาพโดยรวมแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ พร้อมที่จะลุยงานหนัก ใครที่ป่วยก็จะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์พบรักนะคะ จากการติดต่อเพื่อนเก่ากลุ่มเก่า หรือแม้กระทั่งการพบรักใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เปิดตัวเปิดใจได้ ใครที่โกรธก็มีเกณฑ์รีเทิร์นกลับมาคืนดีกัน ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่อาจจะได้มั่นหมายแต่งงาน หรือได้มีงานเลี้ยงสังสรรค์ร่วมกันนะคะ มีการปาร์ตี้พบปะผู้ใหญ่ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ลงตัวสำหรับชาวเมษในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะหนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ